โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาล เดิมชื่อ โรงเรียนศรีสุวรรณภูมิวิทยา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2515 เปิดสอนแบบสหศึกษาในระบบมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีพุทธศักราช 2516 ย้ายมาเรียนในสถานที่ปัจจุบัน ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็น โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาล เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาจากอดีตถึงปัจจุบันตามลำดับดังนี้ ปีพุทธศักราช 2515 นายเอิบจันทรสนาม ปีพุทธศักราช 2516 นายสงวนอัคนิมาศ ปีพุทธศักราช 2528 ว่าที่ร้อยตรีสำริดเรืองสนาม ปีพุทธศักราช 2535 นายวีรพันธ์ศรีหาคม ปีพุทธศักราช 2540 นายสมพรสอนสนาม ปีพุทธศักราช 2544 นายชำนาญโพธิคลัง ปีพุทธศักราช 2546 นายกำพลผืนแสน และในปีพุทธศักราช 2554 นายสมศักดิ์สอนสนาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาล โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาล ตั้งอยู่เลขที่ 559 หมู่ 20 ถนนปัทมานนท์ ตำบลสักคู อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด มีอาคารเรียนจำนวน 5 หลัง และอาคารประกอบ คืออาคารคหกรรม เกษตรกรรม อุตสาหกรรม และอาคารศิลปะ นอกจากนี้ยังมีอาคารที่ได้รับการบริจาคจากสมาคมผู้ปกครองครู และนักเรียนโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาล ศิษย์เก่า และองค์กรต่างๆ คืออาคารหอสมุด 33 ปีสุวรรณพิษ และอาคารศรีสุภอักษร ซึ่งได้รับบริจาคจากดร.สุภชัยศรีสุภอักษร ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 3,212 คน จำแนกเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 14 ห้องเรียน มัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 13 ห้องเรียน มัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 12 ห้องเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 14 ห้องเรียน มัธยมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 13 ห้องเรียน และมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 11 ห้องเรียน โดยมีโครงสร้างการเรียนการสอนดังนี้ โครงสร้างตามหลักสูตร 2551 โครงการ EIS โครงการ Gifted Program โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาลได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝัน โรงเรียนดีใกล้บ้าน ได้รับการคัดเลือกให้เข้าโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School ได้รับการคัดเลือกจากบริษัทบางจาก
สวัสดีครับนี่คือทีวี 360 องศาในช่วงเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับ
ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบพลังงานทดแทน และศูนย์การเรียนรู้พลังงานแสงอาทิตย์
เครือข่ายเรียนรู้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานทดแทนได้เริ่มขึ้นแล้วครับ ติดตามในทีวี 360 องศา Go Green กับบางจากครับ
กิจกรรมสร้างเครือข่ายขยายความรู้พลังงานทดแทนภายใต้แนวคิด Thailand Go Green แสงแดดสุดยอดพลังงานแห่งอนาคต ให้กับน้องๆ โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาลอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ได้เริ่มขึ้นเป็นที่แรก ทีวี 360 องศาและบางจากขนทัพศิลปินดาราและผู้ประกาศ ครอบครัวข่าวสามและเรื่องเด่นเย็นนี้ จัดนิทรรศการให้ความรู้ประโยชน์และการพัฒนาพลังงานแสงแดด มาใช้ในชีวิตประจำวัน หลังจากนี้โรงเรียนแห่งนี้จะเป็นโรงเรียนต้นแบบพลังงานทดแทน และศูนย์การเรียนรู้พลังงานแสงแดด ให้กับชาวร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียง
ได้รับเกียรติคุณจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ในโอกาสที่โรงเรียนได้ให้การส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนสอบเข้าเรียนแพทย์ ตามโครงการกระจายแพทย์1อำเภอ1ทุน มากที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ The Symptom เกมหมอยอดนักสืบครับ
ทีม The Artist ประกอบด้วย รัฐพรบำรุงผล นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 6 ผลคะแนนสูงสุดของคณะแพทยศาสตร์ 5 ปีซ้อน และสอบได้คะแนนอันดับหนึ่งของประเทศ
นอกจากนี้นักเรียนโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาล ได้สร้างชื่อเสียงได้รับรางวัลในระดับประเทศมากมาย อาทิเช่น รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับชาติ เพลงคุณธรรม ในการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับประเทศ
แม้ เรา ไม่มีคนอื่นเขา
รางวัลเหรียญทอง หนังสั้นระดับชาติ รางวัลเหรียญทอง การสร้างเว็บเพจด้วยชุดพัฒนาเว็บสำเร็จรูป ประเภท CMS ระดับประเทศ รางวัลยอดเยี่ยม การแต่งคำประพันธ์ นิทานส่งเสริมคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลรองชนะเลิศ โตสารวาที โลกรอดพระกตัญญู ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ รางวัลเยาวชนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2554 รางวัลชนะเลิศ เหรียญทองอันดับที่ 1 เพลงคุณธรรม การแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับประเทศ รางวัลอันดับที่ 3 ระดับประเทศ การวาดภาพประเพณีไทย นักกีฬาเซปักตะกร้อทีมชาติไทย ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติประเทศไทยหลายสมัย และล่าสุด รางวัลลำดับที่ 4 ระดับประเทศ ในการเขียนรายงานเชิงสร้างสรรค์ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และรางวัลเกียรติยศมากมาย ซึ่งเกิดจากความร่วมมือร่วมใจ ของผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง ดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า เรียนเก่ง วินัยดี กีฬาเยี่ยม ในปีพุทธศักราช 2542 วงโยธวาทิตโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาล ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งนับเป็นเกียรติยศที่ชาวสุวรรณภูมิพิษภาคภูมิใจ และสานต่อในสุนทรียภาพด้านดนตรีสืบมา และได้สร้างชื่อเสียงเรื่อยมา ไม่ว่าจะเป็น วงดนตรีซิมโฟนิกวินแบนด์ได้รับเกียรติจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้แสดงในพิธีเปิดการประชุมผู้บริหารโรงเรียนในฝันจากทั่วประเทศ
เกิดปานกำตาตรงข่อย โต๊ะตู้ข่อยเนี่ยนะ โต๊ะข่อย ข่อยเบิ่ง
แสดงในพิธีเปิดการประชุม U-Life ได้รับเกียรติจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เชิญให้เข้าร่วมการแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่ง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก นอกจากนี้ยังร่วมแสดงในงานประเพณีร่วมกับชุมชน จนเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนส่งเสริมสุนทรียภาพ
พวกเราลูกเขียวขาวรักกัน พวกเราลูกเขียวขาวลือลั่น เรื่องเรียนเราก็ขยัน นับวันมั่นคงสืบไป พวกเราลูกเขียวขาวน้องพี่ พวกเราลูกเขียวขาวดีใจ นามสวพอำไพ เกรียงไกรยิ่งใหญ่ทวี
เรียนเก่งวินัยดีกีฬาเยี่ยม
เต็มเปี่ยมด้วยวิชา